แม่เล็กมาแชร์มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เล็กมาแชร์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอแอป otter otter ai นะคะ แอปนี้เป็นแอปที่เปลี่ยน voice เปลี่ยนเสียงให้เป็น text นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ไป login sign up ก่อนนะคะ อันนี้มี login อยู่แล้วนะคะ เป็น Gmail อะค่ะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ กด import นะคะ ถ้าเกิดเรามีเสียงที่เราต้องการแปลงอยู่แล้ว กด browse นะคะ ได้จะได้นามสกุลเป็น เอ็ม พี สาม เอ็ม สี่ เอ ดับเบิลยู เอ วี นะคะ แล้วก็ เอ็ม พี สี่ ดูด้วยนะคะ นามสกุลพวกนี้ รออัปโหลดสักครู่ค่ะ กดที่ go to transcript ได้เลย ระบบกำลังประมวลผลนะคะ รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ด้านซ้ายล่างนะคะ ระบบจะบอกว่า all transcription complete แต่ตอนนี้ระบบประมวลผลอยู่ ขั้นเบสิกนะคะ เขาจะให้อยู่ที่ สามร้อย นาทีต่อเดือน สคริปต์ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ มันก็เลยประมวลผลช้า มาแล้วค่ะ อันนี้คือสคริปต์ที่ได้นะคะ ถ้าเกิดอันนี้เราให้ ห้า ดาวไป เดี๋ยวระบบจะอ่านให้ฟังนะคะ
In the heart of the dense, sunlit jungle, a majestic lion named Leo and a fierce tiger named Raj roamed the same territory. They were known far and wide for their power and prowess, and their paths often crossed as they sought
ก็ออกมาเป็นภาษาที่สละสลวย เราก็สามารถ copy ตรงนี้นะคะ
same territory. They were known far and wide.
copy ทั้งหมด
In the heart of the dense,
copy ทั้งหมด ลากลงมานะคะ คลิกซ้ายนะคะ ถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์ก็คลิกซ้ายค้าง แล้วก็กด Copy ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปหนึ่งที Copy แล้วเราก็สามารถไป Copy ในแท็บที่เราต้องการได้เลย เช่นสมมุติเราเปิดตัวแพดขึ้นมานะคะ เนี่ย Copy ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ